คอดี้พี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร ไอช้อปปิ้ง ศูนย์สอง สองสามแปด แปดเก้าเก้าเก้า ไวท์ลัคกี้ คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีครับ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Entertain กับผมบอลตินภัทรนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านนั้นไปอัปเดตเรื่องราวข่าวสารให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนั้นไปดูภาพบรรยากาศนะครับ พิธีบวงสรวงละครกากี เรียกได้ว่าได้นางเอกมากความสามารถร้อนแรงทุกกระแส นั่นก็คือเอมมี่แม็กซิมนั่นเอง บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ณ วัดเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนนทบุรี ได้ฤกษ์ดีเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที มีพิธีบวงสรวงละครกากี เป็นละครน้ำดีปี สองพันยี่สิบ เรียกได้ว่าเป็นละครที่ร้อนแรงที่สุดแห่งปีเลยก็ว่าได้ เพราะได้นางเอกสุดฮอตกระแสร้อนแรง เอมมี่ แม็กซิม ที่มาเป็นนางเอกในละครเรื่องนี้อีกด้วย โดยได้ผู้กำกับมากความสามารถมากประสบการณ์ ครูหมูวลงกรจับใจ และได้นักแสดงอีกมากมาย อาทิ โดมกฤษดา ก้องกิลพัฒน์ เป๊กนรพัฒน์ ต้อมธนพล บอยสุภกิจ บอสสัตบัน เจนนี่ธันรดี หญิงอภิสรา และนักแสดงอีกมากมาย คุณผู้ชมสามารถติดตามละครเรื่องนี้ได้ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM ช่อง Beauty Club เอช ดี กดหมายเลข สี่สิบแปด
ก็ละครเรื่องนี้ชื่อเรื่องกากีนะคะ สมัยเนี้ยค่ะ คือคนผู้หญิงเนี่ยส่วนมากจะชอบโดนด่าเวลาที่ไปมีแฟนใหม่หรือแบบไปมีพูดง่ายๆคือไปมีผัวใหม่อะนะคะ ผู้หญิงส่วนมากก็จะชอบโดนต่อว่าว่าเออแบบเนี่ยหลายใจเหมือนกากีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเอมมี่อยากจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงทุกๆ คนที่ถูกว่าแบบนี้คือจริง ๆ แล้วเนี่ยกากีเขามีเหตุและผลของเขาในการที่เขาต้องเปลี่ยนสามีไปเรื่อยๆเพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยกากีเขาเขาต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้ให้เอาตัวเองอยู่รอด เป็นผู้จัดเรื่องแรกเพราะว่าฟุกมากกว่าค่ะ ไปเข้าตา ไปเข้าตาพี่มงคลเขาก็คุยถูกคอมั้ง แล้วก็พี่เขาเป็นคนน่ารักค่ะเขาก็เลยบอกว่างั้นไหนๆก็จะเป็นนางเอกแล้วก็เป็นผู้จัดด้วยกันเลยไหมอะไรเงี้ย
ก็เนื่องจากว่าเห็นในข่าวว่ามีแต่ข่าวที่เสียเสียหายหายแล้วหลังๆเนี่ยเขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าการเอ่อการที่เขาทำมาเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรที่ผิดเราก็เลยเห็นว่าเอออยากจะให้โอกาสน้องเขา มาจัดเรื่องนี้ก็เลยได้ให้โอกาสน้องเขาเป็นผู้จัดร่วมกันครับพอดีได้คุยกับพี่ชายแฮกคุยกับทางเอมมี่ด้วยเราก็เลยดูแล้วว่าเรื่องนี้น่าจะเหมาะสมกันมากก็เลยดูครับ
เอ่อเอางี้ดีกว่าคือคือมันมีความในใจอย่างหนึ่งที่ผมอยากพูดตรงๆมานานแล้วเรื่องวรรณคดีไทยผมไม่เข้าใจจริงๆคือขอพูดตรงๆเลยนะทำไมถึงกดขี่ทางเพศจัง วันทองก็ดีกากีก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยจริงๆวิเคราะห์โดยโครงเรื่องแล้ว ผู้ชายเป็นคนผิดทั้งนั้นเลยคือเพราะฉะนั้นโลโก้ที่ผมทำมาเนี่ยกากีสองพันยี่สิบ มันมีอะไรที่แตกต่างโดยเฉพาะบทวิเคราะห์ คือเรื่องนี้ผมอยากให้ดูในเรื่องของบทวิเคราะห์มากกว่าว่าจริงๆแล้ว ใครผิดใครถูกกันแน่เอาแบบตรงๆเลยไม่เข้าข้างใครไม่ต้องเอาวัฒนธรรมอะไรมาเกี่ยวโยงใครผิดใครถูกเราบอกว่ากากีหลายผัวกากีหลายใจวันทองหลายใจอะไรเอาจริงๆคืออะไรเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ดูในกากีสองพันยี่สิบครับ
สวัสดีครับผมโดมกฤษดานะครับก็รับบทเป็นพญาครุฑเวสไตยนะครับก็ได้ตื่นเต้นนะครับที่เล่นกับพี่เอมมี่นะครับก็อยากให้ติดตามกันนะครับ
ทำไมตื่นเต้นนะคะ
ว่า โอ้โหดูพี่เอมมี่ซะก่อนสิ
โอ้โหเดี๋ยวนะ
อยากให้ติดตามนะครับว่าในละครจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ก้องกิลพัฒน์นะครับ รับบทเป็นคนทันนาคกุมารนะครับ ก็เป็นเกียรติและดีใจมากๆนะครับ ที่ได้รับบทอันนี้ แล้วก็ ตื่นเต้นครับที่ได้ร่วมแสดงกับพี่เอมมี่ ยังไงก็ฝากติดตามละครเรื่องกากี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นละครน้ำดีในปี สองพันยี่สิบ นี้กันเลยก็ว่าได้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามละครเรื่องกากีได้นะครับ ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM นั่นเอง สำหรับวันนี้ก็หมดเวลากับรายการ IPM Entertain กับผมบอล ธินภัทรแล้วนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี คอดี้พีถังเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร iShopping ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า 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 ไว้ลัคกี้คลินิกแค่เจอก็โชคดี บอลและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ